สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ แต่เราจะเล่นเกม Roblox เดี๋ยวเราตัดไปตอนเล่นเลยนะ แล้วก็เข้ามาใน map นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะก็เข้าอยู่ใน
เป็น tower นะคะ ข้างบนมันมีเขียนบอกว่า ไปให้ถึงจุดเส้นสุด เพื่อรางวัล เพื่อรับรางวัลใหญ่ ชอบบวกสำหรับเกมรางวัลใหญ่นะคะ แบบนี้ไม่มี shift lock ยากมากเลยอะทุกคน อ้อกระโดดไปจ้า แล้วก็ต้องกระโดดไปนะคะนี่กระโดดไป ดูข้างบนยาวมากเลยอะ จะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอีก map หนึ่งนะคะ แบบ เราคิดว่าแบบเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นแบบเรียนแบบแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบนี้มันมี shift lock มันเล่นง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็กระโดดกำแพงไปนะคะ คือเราไม่ค่อยชอบด่านที่มันมีแบบกระโดดย้อยอะไรแบบเนี้ย เราจะไม่ค่อยเล่นเพราะว่าเราเล่นไม่ได้นะ อย่าง Speed Tower ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกอ่ะ เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มาถึงด่านอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ลอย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 จ้า
ผมว่า
ลอยไปเลยทุกคน
แต่ความสำคัญเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะ
ลอยลอยลอย
ทีนี้ว่าผมอาจจะผมคิดว่าอาจจะโดนเขาเรียกว่า
ลอยขึ้นไปเลย
คือหนึ่ง
อ่าแล้วเราก็เจอลูกบอลกลมๆนะคะ
ทางฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีทรัพย์สมบัติพ่อตายไม่ได้ยกไม่ได้อะไร
กระโดดไปจ้า
เสร็จแล้วเขาก็คงจะคุยกันอะในหมู่ญาติ
ไปเลย
คงจะมีใครแบบแนะนำว่าเออ
เราแค่มองข้างบนมันก็ไกลอยู่นะทุกคน
โฉนดเสร็จแล้วพอธนาคารเสร็จแล้วยัง
คล้ายๆทำนองว่า พ่อให้คนทำให้ด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็ขอวาร์ปมาก่อนนะคะ
เสน่หา โดยไม่ชอบ คือไอ
เมื่อกี้เราแบบ
ไอพอไอได้ยินตรงนี้ปั๊บไอเขาก็เลยบอกว่าเรื่องตรงนั้นไม่เอาก็ได้คือแบบ
แล้วก็ ขอวาร์ปเป็นนิดนึงนะ ไม่
คือตัดพ้อเนาะคือ ส่วนของเขาคือเขาว่าเขาได้ไว้จากพ่อไงเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับ
โอ้ยทุกคนเราตกอะทำยังไงดีอ้า ตกไปถึงข้างล่างเลย
แม่เลี้ยงคนที่ตาย คือเขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็กอะเนาะ
ไม่นะ เริ่มใหม่จ้ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ส่วน ส่วนอื่นเนี่ยคือไม่รู้ส่วนแซมนั่นก็
แบบนี้ฉันอาจจะไม่ถึงเส้นชัยก็ได้นะคะ
พูดถึงก็คือ คนตายเขาก็ดูแลหมด
ถ้าไม่ถึงเส้นชัยก็ขออภัยด้วยนะคะ
ทั้งค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่
เราเป็นคนที่แบบเล่นไม่เก่งอะไรแบบเนี้ย
หรือแต่ว่ากระทั่งลูกของ ลูกชายคนเล็ก
เราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เออหลานอะหลานชายเขา
ที่เราเล่นไม่เก่ง
เขาก็เป็นคนดูแลส่งเสียเลี้ยง เรียนหนังสืออยู่ทุกวันนี้
ไปจ้าใหม่ครั้งจ้าใหม่ครั้งจ้า
อืมคือบางคนสงสัยพอพ่อตายลูกเลี้ยงมีปัญหากันกับแม่เลี้ยงเรื่องมรดกจริงไหมเพื่อนบอกจริงแต่จริงๆคุณมนัสไม่ใช่เป็นประมาณบอกแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะดูแลทั้งลูกดูแลทั้งหลาน
ใหม่ครั้งจ้า ไปเล ย มีการออกนอกแมปด้วย
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เพื่อนไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ
<laughs> ท้องฟ้าเขาสีสวยมากเลยอะทุกคน
เพราะยืนยันว่าคุณมนัสสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้มีความเครียด
โอ้ย เราเล่นไม่ได้อะ
แต่มันบังเอิญเกินไปไหมที่อยู่ดีๆมาเสียชีวิตแบบเป็นปริศนาเพราะเมื่อไม่นานมานี้
ทุกคน สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
คุณมนัสผู้ตายเพิ่งจะมาปรึกตั้งใจจะเคลียร์
เพราะว่าเราคิดว่ามันยากเกินไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็